ติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube ปริญญาลูกก่อสร้างทุกวันจันทร์พุธเสาร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปักตะไคร้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันพุธนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ งานก่อสร้างนะครับ งานที่ทำอยู่ก็เป็นงานเหมาของคุณพ่อผมเอง วันนี้นะครับมีการเหมาเทปูนที่ เขตอำเภอเมืองครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ พิกัดอยู่แถวแถวเส้นหลังโรงพยาบาล อ่า วันนี้นะครับพี่เขาติดต่อมา ให้มาเทปูนหน้าบ้านให้หน่อยนะครับ เห็นกำแพงด้านข้างไหม อ่า นั่นแหละ พ่อไม่ได้ทำครับ <laughs> อันนี้ก็ปูนที่เตรียมมานะครับ เตรียมมาทั้งหมด สามคิวครึ่งด้วยกัน ในการเทหน้าบ้านนะครับ คนที่ปัดปูนอยู่นั่นแหละครับ พ่อผมเอง ใส่เสื้อสีชมพูตัวโปรดตัวเดิม อ่า รับงานเหมาทุกอย่างนะครับ งานไม้ งานปูน งานเชื่อม อ่า ปูนก็จะ สามารถ เอ่อ ต่อรองราคาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปั่นหยาบ ขัดมัน สามารถทำได้หมดนะครับ เมื่อก่อนพ่อผมก็ไม่ ตอนสมัยหนุ่มๆไม่ได้เก่งงานช่างนะครับ แต่ว่าไปทำงานแถวกรุงเทพ อ่า หนุ่มๆแล้วไปทำงานกรุงเทพก็ ไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ จนตอนนี้อายุ จะได้ห้าสิบละ ก็มีงานเหมาเป็นของตัวเองบ้างนะครับ ส่วนที่ยืนอยู่ก็น้าผมเองนะครับ อ่า วันนี้น้ามาช่วยงานอีกหนึ่งวัน วันนี้เป็นงานเหมาเล็กๆน้อยๆนะครับ เทปูนหน้าบ้าน ใช้ปูน สามคิวครึ่ง โดยประมาณ งานนี้นะครับ ปั่นหยาบนะครับ ใช้การปั่นหยาบ สำหรับวันนี้นะครับ ได้สอบถามพ่อมาแล้วนะครับว่าวันนี้รับเหมาตารางเมตรละเท่าไหร่นะครับ พ่อรับเหมาวันนี้ตารางเมตรละหนึ่งร้อยนะครับ อ่า ได้ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ รวมทั้งปรับหน้าดินด้วยนะครับ แล้วก็ ปูเหล็กด้วยนะครับ ก็วันนี้เบ็ดเสร็จก็ได้ได้ประมาณ สองพัน นะครับ รายได้ที่ได้มาทุกอย่างนะครับ ก็โดนลูกชายนะครับ จัดเก็บในบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาออกมาใช้นะครับ เดี๋ยวจะต้องมีหนี้ก้อนโตอีกนะครับ ที่จะต้องใช้นะครับ ก็คือลูกชายคนโปรดคนนี้นี่เองนะครับ ได้กู้ซื้อบ้านนะครับให้แล้ว แต่ว่าลูกชายเป็นคนส่งเองนะครับ ก็เผื่อพ่อนะครับ อยากไว้ต่อเติมบ้านนะครับ ไว้ใช้ต่อเติมบ้าน ไว้ใช้ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะทำนะครับ ก็ให้ทำตามสบายใจเลย ส่วนวันนี้นะครับก็มีแค่งานเทปูนนะครับ หลังจากนี้ก็พ่อก็จะไปรับเหมาไม่ใช่สิ ไปทำรายวันต่อนะครับ กับหัวหน้าอีกคนหนึ่ง รายวันก็ได้วันละประมาณ ห้าร้อย บาทต่อวันนะครับ เป็นนายช่างใหญ่ระดับหนึ่ง ฝีมือก็พ่อไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ทำงานเรียบร้อยนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะครับ ก็พอดูได้ในระดับหนึ่ง ส่วนสาวที่กำลังโกยปูนอยู่นะครับ นั่นก็คือมามี่ของผมเองนะครับ คุณแม่ ตอนนี้ปูนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สำหรับรถคันนี้ใกล้จะหมดแล้ว แต่ก็จะทยอยเทมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนวิดีโอนี้ก็ให้ เอ่อ น้องสาวนะครับ เอ่อ น้องสาวคนโปรดถ่ายให้นะครับ เพราะตนเองทำงานประจำอยู่นะครับ ส่วนหน้าที่ตัดต่อวิดีโอก็เป็นหน้าที่ของพี่ชายคนเดิม สุดท้ายนะครับ ก็ขอฝากงานไว้หน่อยนะครับ บริเวณเขตพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สนใจต่อเติมบ้านนะครับ หรือว่าต้องการช่างนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ช่างยูนนะครับ หรือว่าติดต่อลูกชายโดยตรงนะครับ ผ่านเฟซก็ได้นะครับ พี เอ็ม Smile นพรัตน์ หรือผ่านเพจ ปริญญาลูกก่อสร้างนะครับ อ่า เราพร้อมไปประเมินราคาให้ ราคากันเองนะครับ พ่อผมจะเป็นคนประเมินให้นะครับ สามารถต่อรองราคาได้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่ากด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป เพิ่งเริ่มทำใหม่นะครับ อยากลองทำดู อีกคลิปหนึ่งอีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องเกี่ยวกับ ทางเกษตรนะครับ เป็นเลี้ยงปลาดุก ตอนนี้กำลังเลี้ยงปลาดุกอยู่ หารายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ